สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 5 เดือน 3 ปี 2025 เอ้ย วันก่อนมีคนมาบอกว่าพี่ช่องเยอะ ช่องพี่เยอะเกินไป มี Money ออนไลน์ Free Money Money Channel แล้วก็มีอีก 2 อันที่พี่ตั้งไว้เฉยๆ แล้วพี่ก็ไม่ได้ลงอะไร หลักๆก็มีอยู่ 3 ช่อง แต่หลักๆจริงๆก็คือ 2 ช่อง เพราะว่า Money Channel พี่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเดือนกว่าแล้ว เพราะว่าพี่ไม่ว่าง อันนี้ถือว่าเยอะไหมอะ <laughs> พี่ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันเยอะหรือไม่เยอะนะคะ ก็ เลือกเอานะ เลือกเอาว่าเราอยากจะติดตามอันไหน เราชอบแบบไหน เราอยากฟังอันไหนเราก็ไปฟังอันนั้นนะคะ พี่ก็ไม่รู้อะไม่รู้ว่าเราชอบแบบไหน ส่วนการแจกในคลิปแจก wallet นะคะ มันจะมี 2 ช่องที่พี่แจก wallet ก็คือช่อง Money Online แล้วก็ช่องนี้ ช่องนี้ก็แจกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้แจกแบบแอดไลน์เหมือนเดิม วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 22:06 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 5 ในวันนี้คือคำว่าน้ำตก บอกไปหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เอาใจช่วยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ ส่วนใครที่ไม่รู้เลยว่าไปรับตรงไหนจะต้องทำยังไง อ่านคำอธิบายใต้คลิปพี่มีบอกนะ